สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์อีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเรามีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันอีกแล้วครับ วิธีทำบุญเสริมดวงให้ดีรับเดือนใหม่ ทำยังไงเรามารู้กันเลยนะครับ วิธี ทำบุญเสริมดวงให้ดีรับเดือนใหม่ ล่วงเข้าสู่เดือนต่อไปเชื่อว่าหลายๆคน คงจะทราบกันแล้วว่าดวงของตัวเองเป็นอย่างไรกันบ้าง หากใครมีดวงดีก็จะสบายใจใช่ไหมครับ แต่หากใครดวงไม่ดีก็คงไม่ค่อยสบายใจนัก ไปดูกันเลยนะครับว่านักกษัตริย์ไหนเสริมดวงอย่างไรกันนะครับ ปีชวดเสริมดวงท้าย เสริมดวงด้วยการทำบุญด้วยการบริจาคต้นต้นไม้ปลูกต้นไม้ และช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรชุมชนครับ ปีฉลูเพื่อให้มีโชคลาภและสุขภาพที่แข็งแรง ควรตกแต่งบ้านด้วยต้นไม้ดอกไม้สวนกลิ่นหอมในทิศตะวันออก ปีขานต้องทำบุญบริจาคช่วยเหลืออุปกรณ์ทางการแพทย์ อุบัติเหตุโรคหัวใจหรือ เพื่อลดทอนเคราะห์กรรมครับ ปีเถาะ ควรทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยโรคประสาท โรคกระดูกผู้ป่วยอนาถาเพื่อลดทอนเคราะห์กรรมความกังวล ปีมะโรง เพื่อให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานควรทำบุญบริจาคน้ำดื่มแก่วัดโรงเรียนโรงพยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆปีมะเส็ง เพื่อให้เกิดความราบรื่นในการงานและมีผู้ช่วยเหลือควรทำบุญตักบาตรด้วยอาหารปรุงสุก ผลไม้สดและก็น้ำดื่มครับ ปีมะเมีย เพื่อให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จจัดโต๊ะทำงานด้านหน้า โล่งสะอาดรอบข้างไม่มีของวางสูงเหนือศีรษะ ปีมะเม เพื่อให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับควรทำบุญถวายสังฆทาน ด้วยผ้าอาบน้ำฝนผ้าขนหนูรองเท้าแล้วก็ร่ม ปีวอกเพื่อให้สิ่งขัดข้องลดทอนเปิดทางให้มีโอกาสแห่งความสำเร็จ จัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้โล่งสะอาด ปีระกาเพื่อให้ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานและมั่งมีโภคทรัพย์ควรทำบุญช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ครับ ปีจอเพื่อให้มีโชคลาภด้านการเงินและการลงทุน ควรเปิดไฟกลางบ้านหน้าบ้านหรือรั้วบ้านในช่วงเวลากลางคืนครับ ปีกุล เพื่อลดทอนไข้เจ็บอุปสรรคปัญหาควรปรับที่นอนหรือจัดมุมที่นอนให้หันหน้าไปทางทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ ลองทำกันดูนะครับ จากช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ